สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายด
ห่วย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 
ี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อ
อ่ะขอสิจับเนาะ
ว่างนะ มันแนว
บ่
มาพูดพ่อกับอ่าน้องรัด Khamseng พี่น้องเนาะ
แม่นพี่น้อง
<coughs> มื้อนี้พี่น้อง Khamseng สิไปหา อ่า น้อง
น้องฮักพี่น้อง
สาวเนาะน้องฮักพี่น้องอยู่ อัน
อยู่
ทางเมืองสนะสมบูรณ์เนาะ
แม่นเฮา
บ้านทางบ้านอ่าบ้านนาแก้วบ้านด้านค่ำอย่างนี้แหละประมาณนี้เนาะ
เฮาเฮามาเบียกก็สิแวะดินน้ำนองเพิ่น
เออมาเวียกเพิ่น
น้ำน้อยนึงพี่น้อง
เพราะว่า แชทกับน้องเพิ่นเนาะ
เออ
หลายหลายคนอาจสิฮู้แล้วเนาะพี่น้องหลายหลายคนเลยแหละสิฮู้เนาะ เอ ซี เนาะพี่น้อง
เพราะว่าเฮาเฮามีเฮามาเบียกทางนี่ก็เลยเออ
เออ สิมาแวะลิ้นน้ำน้องแชทลิ้นน้ำน้องเพิ่นลายมือเนาะก็เลยสิมาแวะลิ้นเนาะน้องผู้ดามี อ่านั่นพี่น้อง
มีคนดัง
<coughs> มีคนดังเนาะ มีคนดังอยู่ในอ่า แถวบ้านๆแถวบ้านนั่นแหละ
แม่นไกลไปไกลมา
ก็คือมีอันตะแก๊สพี่น้องเนาะมีตะแก๊สกับตะแก๊สกับ
ไม่สอนเลย
อิหยังนี่แหละ
อ๋อ
เพิ่นว่ามีเพิ่น
มีคนดังผ่านอันนั้น
ย่างผ่านแถวนั้นตลอดเนาะตะแก๊สนี่ย่างผ่านตลอดเนาะแต่ อ่าบ่ฮู้ว่าสิพ้อเพิ่นหรือบ่นะครับแซงอยากพ้อตัวจริงเพิ่นเนาะอยากพ้อแบบว่า อยากเว้าอยากคุยอยากอิหยังอยากถามเบิ่งหั้นนะอยากอยากเอาเงินให้ซั่นซะเนาะ
เออ พี่น้องจะบ่ พี่น้องจะบ่
พี่น้องแล้วเนาะเจ้าเบิ่งบ่บ่เบิ่งว่าหน้าตาคล้ายๆกัน
เออ <laughs> ผมก็ว่าจะเป็นลูกเราบ่แม่น จะมาคือกันแท้
โอ้ อันนั้นเป็นอ้ายใหญ่นะฮะ
บ่
อืม
ไอ้น้องกัน
อืม
อือหือสะพอว่าคือกันนะแท้
ตาแก๊สนี่ อ่าเพิ่นจะเที่ยวอยู่แถวสนามสมบูรณ์อยู่ตลอดเนาะ แต่ว่านะถ้าโชคดีก็สิพ้อเพิ่นพี่น้องเนาะเพราะว่า
จะโชคบ่ดีก็บ่ได้พอ
น้อง น้องเพิ่นว่าอัน อิหยัง
เราเข้าไปแฟนที่ห้าบอก อิหยัง
น้องเพิ่นว่าอันเพิ่นย่างผ่านหน้าบ้านตลอดเนาะ
แม่น
ตะตะแก๊สนี่พี่น้องเนาะอันนักเลงใบซ่าอะไรพี่น้องเนาะคือสิหูดีพี่น้องเนาะ เพิ่นย่างผ่านหน้าบ้านเฮาตลอดเนาะน้องน้องเพิ่นว่าเนาะเฮาก็เลยว่าเออสิไปลิ้นน้ำน้องเลยแล้วก็ สิไป นั่งเบิ่งนั่งนั่งลิ้นน้ำน้องอะไร คือสิหลายคือสิด้นเติบอยู่ดอกเนาะ
แม่นไปแวะดิน
ย่านว่าอัน นักเลงใบซ่าผ่านมาพี่น้องเฮาก็สิไปลอง ลองอ่าเว้าลองถามลองเอาเงินให้พี่น้องลองเบิ่งเนาะ อยากถ่ายคลิปนำมานะพี่น้องในในใจเฮานะเพราะว่า Khamseng เที่ยวไปเที่ยวมาตลอดเนาะกับน้องน้อยน้องยังตลอดเนาะก็เคยพ้ออยู่แต่ว่า บ่เคยลงไปถ่ายน้ำลาวหั้นนะ แต่ว่าย่านย่านว่า
ได้
ย่านว่าเฮาถ่ายเออย่านได้ Khamseng ย่านพี่น้องเนาะ
เพราะว่า
ย่านเราหาย
คนแปลกหน้านี่แล้วก็หายแล้วก็บ่อยากเว้านำนะ
เออ เห็นน้องน้อยเว้าอยู่เนาะน้องน้อยว่าคันคนแปลกหน้านี่ อันเล่านี่สิบ่อยากเว้านำเล่าเล่าอารมณ์ บ่อยากดีปานใดเนาะ คนแปลกหน้าเนาะเฮาก็อยากบ่อยากบ่อยากเป็นคนแปลกหน้านะอยากทำความรู้จักกับลาวหั่นนะ
เอออยากเป็นอ้ายน้องว่าซั่นอยากเป็นพี่น้อง
มื้อหน้า เออมื้อหน้าเฮาจังสิได้แบบ อยู่ถ่ายคลิปกับลาวตลอดหั่นนะ
เออ
<coughs> พ้อลาวก็สิฮ้านหั่นนะ
จะ จะต้องพกผ้าใบเศร้านี่ไว้ตลอดติดตัวตลอด
โอ้ยเดี๋ยวนี้ใบห้าสิบแล้วพี่น้อง
บ่ เอาไปเอามาสิเป็นใบแสนไหล
ใบห้าสิบแล้ว เออ
เออคนเฮามันก็มีการพัฒนาแหน่แหละเนาะพี่น้องเนาะ สิอยู่
ไปพี่น้องตอนนี้เราก็เดินทางออกจากปากซี่เนาะ เพื่อไปเมืองสนะสมบูรณ์ไปเวียกแล้วก็สิไปแวลินน้ำหนองมันเลยเนาะ และไปลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าเฮาสิ เจอ
คนดังบ่
นักเลงใบซ่าวบ่เนาะและเฮาสิกล้าเว้ากล้าลินกล้าถามกล้า อิหยังนำเพิ่นอยู่บ่นะพี่น้องเนาะก็หายไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังเดินทางออกจากปากซี่เนาะ
ไปเลย
ก็บ่ใกล้กันปานใดพี่น้องประมาณอ่าสิบกว่าลักนี่แหละ จากปากซี่เนาะ น่าน่าจะประมาณน่ะยี่สิบนาทีสามสิบนาทีเนาะขี่รถก็ประมาณประมาณนี้เนาะพี่น้อง Khamseng เป็นคนแบบขับรถบ่ไหวเนาะค่อยๆไปพี่น้อง ฝนก็ตกพี่น้องเนาะตอนนี้ฝนก็ตกพี่น้อง ฝนตกแน่พี่น้องนี่เนาะ
คนหากระเช้า
เออมันก็ยังตกอะไรยังยับยังยับอยู่เนาะ ไปพี่น้อง ไปนำกันเลยเนาะไปกันน้องน้ำเพชรเอา
เอาก็มาเอาที่เด็ก
มามาขอนะ
แกเด้อ
ไม่สาว
นี่เพื่อที่ให้ใบเท่านี่
อย่าคิดว่าเหนื่อย
อันนี้นี่เพื่อที่ให้ใบเท่านี่นี่นี่เพื่อจะให้ใบเท่านี่
ไปเศร้า
ยางมายางมายางมา
เอ้ยยากไปอีก
เอาแกแกแม่แม่มาเอาเพื่อจะเอาเงินให้
ไป
ไปหาลาบก่อน
เอาแกมันง่ายยื่นนะบ่ขาง่ายยื่น
มันมาขอนะแล้วหนึ่งนะ
อย่าพาอย่าบ้าไปไปหาลาบ ลาบบูทาหันน่าได้แล้วก็ไปเลยนะ
มาอีกไปอีก ดีไหมสาวมีไหมสาว
ฮะ
มีอยู่เลย
เฮ็ดจะซื้อเงินอยู่บ่ ซื้อเงินอยู่บ่
มีใบสาว
เอ้ยนี่ผมมีไปซ่า
แล้วสิเอาอยู่นะบ่มีใบสาว แม่
จักกันแล้วแล้วคนบ่เคยด่ากันแล้วเลยนะ
ฮะ
แต่คนบ่เคย
บ่
เอาบ่เงินนี่
เอาหานะมามาไปอะไรเงินใบซ่า
เออขอหาเบิ่งก่อนนี่ไว้ไปซะไปหาได้เอาบ่
เอานะคอยอะไรเงินใบซ่าเอานะ
มันมีหลายใบหลายบ้าบ่
มึงบอกเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อน
มึงบอกเลยลูกหลานเลย
เออมีมีอยู่ว่าล่ะ
เออบอกเลขนำหน่อยติ
เออบอกเลขบอกเลขพนันติ
ซื้อซื้อมาเอาเด้อลุงเด้อ
บ่ ซื้อมา
สื่อยังเนาะ
มาจะหาจะกระหายคอยเบิดเด้อคอยใช้เมื่อใบใส่เด้อลุงเด้อ
เออบอกใช้บดนี่แล้วนี่อันนี้ใบยังนี่
เออ
เออ ตัวนั้นตัวนั้นมื่นใบหาร้อย
บักห้าร้อยมักเยอะ
เออ
มักอยู่บ่ใบ
เออกับมากเด้อเฮ้ย
จะได้ จะมา
มาเมื่อนี้แล้ว
ตัวนั้นตัวนั้นเงินใบสองพัน
ฮะ
ไปสองพัน
เราหูเบิดเอาขอท่ามก็ได้อย่าเผาเอาเด้อ
จะได้ก็เลยบ้างอีกว่า
เออ
ไปห้าร้อยเก้าบ่
เออ
แล้วเอาเด้อเฮ้ยเอาเบิดเถอะนะ
กูไข่ลูก
เอา
ลูกกูตาย
ดูไปก่อนขอใช้จะเบิ้ลนี่นี่
เออ
ขนาดเบิ้งเงินก่อนมันถือจักพัน
เออนับนับเบิ้งฮะ
ซื้อแม่นซื้อเด็กมา
เดี๋ยวเงินล้านบ่
บ้านบ้านจะอยู่เซ่บ่
บ่นะ
แม่นี่บ้านเขาอยู่บ้าน
อืม
บ้านยังดิ นาแก้วนาก้าวนี่
บ่
ขนาดเบิ้งเงินก่อนหอดอยู่บ่
พี่น้องอย่างมันนี่
เออกับพี่น้องเนาะ
เออ
พี่น้องแล้วเนาะ
เนาะเนาะเออกับพี่น้อง
ลูกหลาน
เจ้าเอิญคอยอ้าวเนาะ
กันนะ เอออ้าวไปเออเนาะบ่จัก
อ้าวอ้าวยังเลยนี่
<laughs>
คอยก็ คือกันนั่นแหละว่านี่ใบยัง
ตัวนั้นตัวนั้นเงินใบหาพัน
เออ
ตัวนี้ใบยัง
กันแล้ว
ใบพัน
ตะขั้นเลยหางกล้องหรือเปล่า
เออ
อ่า
นี่ก็
สอง
พอแล้วมา
มัน
มานับกันบ่เบิ้งเขาเจ้าให้นี่
ก็มากกว่ามาน้ำเน่านะ
เขาเจ้า
มาสิบอกเลขมัน
เอามาดูเอามามาข่อยซะ
เออเออ อย่าพลาดอย่าพลาดเจ้าให้นี่
บ่บ่นะ
อย่าดิเอาแบ่งให้มันซ้ำกันอะ
แม่มันยัง
ขอใช้หมดกูคน
ไหนเจ็ดแล้วทางนั้นหั่น
มามาขอยบ่ลูกมาว่าข่อยเบิดมามาข่อยใส่
เอาเต้นเต้นเขาเบิ่งก่อนบัดนึง
บ่นะมันเงินน้อย
ของเพลงไอตีเพลง
เอาห้องเพลงน้ำนี่พ่นที่ตกอันนี้
บ่บ่บ่เอามาเอามา
พอแล้วสิพันนะ
เอาห้องเพลงเขาน้ำ
บ่
น้องของเพลงให้เบิร์ดหัน
ได้ก็กู
ห้องเพลงใช้หมดเลยนี่
ของเพลงให้เบิร์ดหัน
บ่เอามาเอามา
เอา
มาสิบอกเลยพอแล้วเงิน
อ่าถือก่อนถือก่อนได้เสียหายกันละ เอาเลขเลขซองยัง
เอาเงินให้เอาเงินให้
ไปเอาญี่ปุ่นจะไปเอาญี่ปุ่น
เลขซองยัง
จะไปเอาญี่ปุ่น
พอทำร้านคนอื่น
เลขซองยังบอกเขาก่อน
อ๋อ แม่มีมันอยู่ โอ้
ก็นี่ไง
แต่พี่น้องร้านเขา
เอาบ่
ของเพลงไงบ้างของเพลงนับนับ
ของเพลงเขาฟังเลยที่
ก็ก็มีละ
อะไรสิ
ฟ้าเอ้ยพางตัวมาตัวมกับยาแม่มัน
ไปท่านเห็นแล้ว ในฟ้าใต้เนื้อผา
อืม
ผ่าห้องตัวเบิดจะบอกเพลงฮะ
เออฟ้าฟ้าห้อง
เต้นน้ำที่เลยเต้นน้ำที่เลย
ฟ้าฟ้าห้องยุนบ่
ขอเงินเพื่อก็เล่นนะบอกแก
เออห้องนู่นกะยาห้องเตะห้องห้องอะไรก็เต้นน้ำเอา
ผ่าผ่าหัวนี่ตาย
ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องยูน
เอาเต้นเต้นเต้น เต้นที่เลย
บ่เอามาดู
อ๋อ
สิไปใส่นี่สิไปใส่ดิ
ก็ยังก็สิย่างเมื่อคำแป้งคนได้ดูบ่
ขอเงินเพื่อก็เล่นเกิด
เออ
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ยืดยางเลยดังเยอะเมื่อคำแป้งไว้
แต่เงินอยู่มั้งล่ะ
เราก็เช้าหายใจเองออกมา
เออปั้นกันปั้นกัน
ไปแบ่งกันไปแบ่งกัน
จะให้อยู่มั้งเอามาที่ล่ะ
เด้ไปปั้นกันกับเล่าหันมามื้อหน้าสิให้ไหม
ไปปั้นกันเบิดแล้ว
ยางเมื่อคำแป้งน้ กันเด้อย่างย่าง
เอ อย่างไปข้ามแป้ง
หามือนึกนะ
ได้ซองเนี่ย
เลขชอบเนี่ย
ครับ ว่าก็ทราบว่าว่าชิบเพิ่นเขามา พอดูร่างขึ้นโอ้เลย ชิลงให้
ต่างอยู่แบบมันบ่กิน
อืม
ที่ได้ของยาย
ไปไป
ไปแล้ว
ยายยี่ว่าหัว
มาพออัน <laughs> อ่ะยังยังสิถ่ายคลิปนี่หยุดหยุด จะซ่าจะซ่า
แบบ
มาพออันยังวะ
นี่คือน้ำกันบ่
เด็กไอหล่อ
เออเด็ดดอกเนาะตาแก๊สตาแก๊สยังเนี่ยยายแก๊สยังเนาะอันนี้เป็นเมียแล้วบ่หรือไผ
หลักลาไป มี มีอะไร
เนี่ยเราเดี๋ยวบอก
เดี๋ยว
เมียเมียแต่ด้นแล้วบ่
เนี่ยเราแท้ๆแม่เนี่ยแต่ละ
เออคือบ่เคยเห็น
เรา เราแล้วหาจะมาปรากฏตัว ตะกี้แล้วหาชาบสู้
เออ
บาเทสบาโกเห็นเราค่ะ แล้วมาเป็นย่า จักน้อยเดี๋ยวกันนี้อีกเดี๋ยวก็มาใหม่
อืม
ปีนึงมาเทื่อนึง
อืม หากันมาเพาะตู้
ก็
แบบว่า
ภรรยานะ
บ่ตอนนั้น Khamseng ก็เคยพ้อเราแต่ว่าบ่เคยเว้าเคยว่านำกันหั้นนะ ตอนนี้หากันมาพ้อเนาะ มาพ้อตัวจริงเนาะก็ได้เว้าได้ว่านำกันน่ะนะก็เออ
มันจะว่าก็ไอ้เฟิงค่ะถึง ไปแล้วนะ
<laughs>
ไปนี่แล้วนะแย่มากไปแย่มากไปนะ
เออได้ผลเชย
เองเองก็ขาดเงินมันเกิน